ไม้นี้นะคะ300 บาทกันเลยค่ะทุกคนค่ะมาลุ้นกันเลยค่ะทุกคนสูตรให้ไปน้ำเงินค่ะไม้นี้มาลุ้นกันจ้ะมาเปิดมา4แต้ม โอ้โห6เข้า0ยังไง แต้มเดียวอ้าว banker บอร์ดค่ะของเราแต้มเดียวนะคะชนะไปนะคะไม้นี้บวกเต็มไปอีก300นะคะ โอเคสวย ไปกันต่อเลย มารอบนี้สูตรให้ไปน้ำเงินค่ะแต่ตามเขาไพ่หลักนะคะตอนนี้มามังกรแล้วก็น่าจะไหลอยู่ไม้นี้ก็น่าจะรอดอยู่นะคะทุกคนนะถ้าไปน้ำเงิน แต่ถ้ามันเริ่มเสียรัวๆแนะนำเปลี่ยนห้องนะคะ โอ้โหแต้มมาหน่อยเฮ้ย6แต้มลุ้นต่อสวย banker 1แต้มค่ะ player 6แต้มชนะค่ะทุกคนรอบนี้นะคะบวกไป320 บาทนะคะตอนนี้ขึ้นมา 1,608 1,640 บาทนะคะทุกคนจากทุนเรา860นะคะ